สวัสดีครับ พบกับก้าวหน้า ดอท คอม อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาแนะนำที่พักอยู่ใกล้กับสวนโมกข์พลารามนะครับ อยู่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นที่พักบรรยากาศสบายมากนะครับ อยู่ใกล้ๆถนนเอเชียนะครับ ไปมาสะดวกมากนะครับ และก็อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองไชยานะครับ ดูสังเกตดูนะครับ บรรยากาศจะร่มรื่นมากนะครับ เบสท์เฮาส์มีห้องพักเดี๋ยวให้แนะนำให้พบกับพี่ผู้จัดการนะครับเจ้าของเบสท์เฮาส์รีสอร์ทนะครับ
ครับ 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 ครับอะไร
อยากจะถามพี่นิดนึงนะครับเบสท์เฮาส์
ครับ
รีสอร์ทมีทั้งหมดกี่ห้องแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้าง
มีประมาณสิบห้าห้องครับประมาณราคาเตียงคู่ก็หกร้อยเตียงเดี่ยวห้าร้อย
ครับ อ่านะครับก็มีบ้านพักอยู่หลากหลายห้องนะครับมีราคาระหว่าง
ครับ ครับ
ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องพักครับ
ครับ
อ่านี่เป็นตัวอย่างบ้านบ้านพักแต่ละหลังก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกัน
อ่ามันจะอยู่เหมือนเหมือนกันนะครับนี่บรรยากาศหน้าห้องพักนะครับมีมุมระเบียงนั่งเล่นนะครับอ่าภายในห้องพักก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับมีทั้งทีวีนะครับมีแอร์นะครับมีเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยนะครับ อ่าห้องก็น่านอนดีมากนะครับห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวอำเภอไชยานะครับเบสท์เฮาส์ รีสอร์ทเป็นที่พักบรรยากาศสบายๆอ่าในบรรยากาศร่มรื่นนะครับ นะครับราคาค่าที่พักเพียง ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าอยู่ตรงข้ามกับสวนโมกข์พระรามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมาพักที่เบสท์เฮาส์ รีสอร์ทนะครับอ่าไม่ใช่ว่าถ้าจะจองที่พักหรือสอบถามที่พักนี่ต้องติดต่อที่เบอร์อะไรได้บ้างครับ
ก็ ครับเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวอาจารย์ดูในกล้อง
สองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองศูนย์เก้าหนึ่งครับครับ
อ่าอย่าลืมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ